สวัสดีครับวันนี้ก็มาตามกันต่อกับตอนที่
พา ก็แจ้
4นะครับ
ง
ตอนที่ 4ตอนที่5ไม่รู้ครับ
กระจ่าง บรรจุสมัยใกล้สาง โลกสว่างสดใส
ก็มาจากตอนที่ 5แล้วครับเพราะว่า
งามโสภี สีสุพัก
เมื่อคืนนี้ผมถ่ายไปแล้ว 4คลิป่นะครับ
อยู ใน
ก็เลยเป็น4ตอน
ตำหนัก
ตอนนี้ก็เลยเป็นคลิปที่ 5ครับก็เลยเป็นตอนที่5
ชั้นใน
เรียบร้อยไหมคะ
อ้าวชน อ้าวคนละเรื่องกัน
สงครามเกิดแล้วเรียกค่ะมาติดอยู่ที่หน้าวัดเขาดีแล้ว
โอ้โห
ว่าอย่างไรกันเจ้า
ตอนนี้สงครามเกิดแล้ว เราจะทำยังไงดี
สงครามเกิดเจ้าไม่ต้องสงสัย เจ้าจำได้หรือไม่ กษัตริย์พิภพ เขียนสารมาขู่ เพื่อขอเจ้า ถ้าเขียนมาอย่างสุภาพ พี่ก็ยังพอจะให้ความเข้าใจได้ แต่มาด้วยความหยาบคาย พี่เองได้ตอบสารไปถ้าอยากได้ให้นำหม้อใหม่แขวนมา
เสด็จพี่ทำแบบนี้สงครามก็ต้องเกิด ตอนนี้เมืองเราทหารที่มีฝีไม้ลายมือก็ไม่ค่อยมี หม่อมฉันเกรงว่าเสด็จพี่น่ะจะไม่ปลอดภัยไปคะ
เอาเถอะเจ้า อยู่นะพระราชฐานแห่งนี้
อาจจะแสดงคนละเรื่องเหมือนไม่เหมือน
อย่าออกไปนอกประตูเมือง ไม่ยาม
วันก่อนนะครับเพราะว่า
ไม่ทันย่ำค่ำ
เขาแสดงใน
พี่จะหวนกลับมา
ดูแลพระวรกายด้วยเสด็จพี่
เขาแสดงคนละวันกันนะครับ คนละวันคนละเรื่องนะครับ
มันเป็นสิทธิ์ชิงนาม กษัตริย์พิภพ ยกทัพมาเพื่อต้องการ จะเตะให้กองขอร้องอย่ากวน เดี๋ยวก็โดนหมัดสวนต่อยส่ง นี่ลิเกด้วยกันไอ้กันไม่กลัวไม่เกรง พระเอกหรือมันจะเก่ง
เริ่มสู้กันแล้ว
กดโกง
ตอนนี้
ชัดไปเลยลูกมันมาคนเดียวหรือมันจะมาลุมเราสองคน
โอ้โหเสียงหัวเราะ
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ พระองค์ท่านต้องถอยทัพ
ทหารทั้งหมดปิดประตูเมือง
พะยะค่ะแล้วพวกเราปิดประตูแล้วปิดหมดเลยประตูห้องน้ำก็ปิดด้วยไม่ให้มันขี้
แล้วไง แล้วไง สีสองคน บัดนี้ถึงกับวิ่งเอาดาบทำหาง เข้าประตูเมืองแล้วชนลือ เปิดมาสิ
เจ้าก็เห็นอยู่ แสงยานุภาพของท่านมามากกว่าข้าหลายเท่านะ เจ้ามากัน200,000แต่เรามีเพียงแค่10,000
ก็มึงสูงกว่ากูนี่หว่า กูเตี้ยๆกูยังชนะมึงได้
ฮะ เดี๋ยวก่อน คอนเสิร์ตยังไม่จบอีกเหรอ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
สงสัยเผลอเปิด
ต้องการอะไร
ในศักดิ์ศรีของท่านผู้ชาย ถ้าท่านพิภพอยากได้น้องสาวข้า ก็ได้ แต่ข้าขอประวิงเวลาไว้สัก7 วัน ถ้าหากข้าหาคนดีมีฝีมือไม่ได้แล้วไซ ข้าจะยอมยกน้องสาวให้กับลูกชายของท่าน
ได้ยินไหมลูก
กำหนดเวลาแค่7 วัน ถ้าหากมากแม้ไม่มีคนดีมีฝีมือมาต่อกรกับข้าแล้วก็แผ่นดินของท่านจะต้องรุกไปทะเลเพลิง
กูจะเหยียบมึงไอ้เป็ดเป็นหน้าตะโพนไปเลย
ว้าว พระองค์ท่านเสียน้ำพระทัย ไม่สามารถที่จะต่อต้านกองทัพ
นี่เราจะทำยังไงกันดี
ของฝ่ายต่อสู้ได้
โอ้จริงด้วย น้องสาวข้ามีพระกุมารคือองค์เทพเทพิน ข้าจะให้ทหารม้าเร็วเขียนสุพระราชสารตาในครานี้เพื่อขอกองทัพให้มาช่วยข้า
พระองค์จึงได้มีคำสั่ง
คนดีมากๆส่วนพี่ขุนละพองก็รับราชการรับใช้องค์กษัตริย์เทพเทพินอยู่ในเมืองหลวงกับผมนี่แหละแต่วันนี้องค์กษัตริย์เทพเทพินได้สั่งเอาไว้ให้รีบไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเห็นบอกว่ามีเรื่องจะไหว้วานให้เราไปทำเพราะฉะนั้นผมรีบไปดีกว่า เอ้ยจะรีบไปเอ้ย ไม่อยู่ช้า สอนเพชรมุ่งหน้าเอ้ยไม่ช้าทีไปขึ้นเฝ้า ทันที เลย ไม่ลีลอ
ว้าว
โอ้ วันนี้แต่งตัวสวยนะ
เจอผู้ค่ะ
ใส่ชุดสีเดียวกันเลยนะโสภิต
ก็เราเป็นคู่มันกันไหมคะ
ภูมาน
นี่มันแล้วเดี๋ยวก็มัน
อ๋อเดี๋ยวนี่เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมเนี่ยทำไมวันนี้มาทางบ้านพี่เรา
อ้าว
มีอะไรหรือเปล่า
ที่วันนี้มาดักหน้าสอนเพชรเพราะว่าโสเนี่ยนะอยากจะมาทวงถามเรื่องการแต่งงานมั่นหมายกันตั้งนานเมื่อไหร่แต่งคะ
โอ้โสมานี่มานี่มานี่โสก็รู้ว่าตอนเนี้ยสอนเพชรยังไม่พร้อมยังอยากจะเป็นทหารรับใช้พระองค์ท่านไปอีกนานๆเดี๋ยวไว้จะพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวแต่งเลยนะ
จะไม่ใช่รออีกแล้วเหรอคะนี่โสรอมาตั้งหลายปีเนี่ยเวลานอนอยู่บ้านนะเนื้อสาวแตกดังปูดปูดปูดแล้วนะคะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยยุ่ยขนาดนี้ยัง
โอ้ยเก่งมือไม่เจริญมันว่าหนูแก่แม่
ขอโทษครับ
เออ หนูแก่นะแก่ไม่ธรรมดาแก่เป็นเพื่อนแม่มึงไง
โสภิต
แต่งหรือยัง
เราตกลงกันแล้วไงว่าให้รอก่อนสอนเพชรยังอยากเป็นทหารอยู่ถ้ารอไม่ได้ยังไงก็ต้องรอ
เอ้าจะให้รอไปถึงไหนคำก็รอสองคำก็รอเอาอย่างนี้ละกันเข้าหอไปก่อนละกันวัดจับ
นี่ โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ถูกต้องมันต้องแต่งงานก่อนสิ มันต้องแต่งงานก่อนทำแบบนี้ไม่ได้เอาอย่างนี้นะ สอนเพชรสัญญาเลยว่าอีกไม่นานเกินรอสอนเพชรจะมาสู่ขอแน่นอน
แน่นะ
แน่สิ
สัญญาแล้วนะสัญญาอย่างเงี้ยทุกรอบเลยผัดอีกแล้วผัดไปผัดมาผัดกันเละไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้สงสัยว่าการแต่งงานจะยากหน่อยละครับ
มาอ้อนทุกวันเลย สงสารจริงๆนะแม่ หญิงจ้า
ไม่ได้หลงอะไรค่ะหลงเสียง
หลงไปที่อื่นใช่ไหม
ไม่เสียงมึงอะหลงด้วย
โอ้โธ่ สงสารจริงๆโอ้ยแม่หญิงจ้าที่น้องชอบ อ่อนอ่อน จะทำยังไง ถ้าผมไม่ได้รักหล่อนโอ้ยจึงรีบตัดรอนบอกตรง จะขึ้นเฝ้า องค์เทพเทพิน
ยังไงคะ
เพราะว่าเริ่มเหม็นกลิ่นนางกอ
สอนเพชร
ดีนะ
อะไรเนี่ย